กล้วยน้ำว้ามันสุกเกินไปค่ะเพื่อนๆค่ะวรภากินไม่ทันน่ะทำยังไงทีเนี้ยวรภาก็เลยต้องลองวิธีใหม่เพื่อว่าเราจะทำยังไงดีเนาะเดี๋ยววรภาจะทำกล้วยอบดีกว่าวันนี้ ทำกล้วยอบให้เพื่อนๆทานกันเลยนะคะเพราะว่าถ้ากินสุกนี่เห็นไหมมันเกือบเละเลยนะคะเพื่อนๆแต่วรภาเสียดายของเนาะก็เลยเอาออกมาทำเป็นกล้วยอบดีกว่าเราจะไปอบให้มันแบบแห้งๆให้มันน่ากินกว่าเดิมเนาะไปอบในเตาไร้น้ำมันดีกว่าเออเนี่ยง่ายๆดีวรภาก็จะเอากล้วยมาทุบก่อนนะคะแต่ว่าเราก็ทุบแค่เบาๆนะคะให้มันแบนๆออกมาอย่างนี้หน่อยแค่นั้นเองแล้วก็มาใส่กับหม้ออบไร้น้ำมันของวัลภาเห็นไหมคะเพื่อนๆมันก็จะมีแผ่นกระดาษรองเนาะมันจะได้ไม่เลอะเนาะถ้าไม่มีแผ่นกระดาษรองก็มันจะเลอะนะเพื่อนๆ เวลาล้างก็จะลำบากแต่ถ้าเรามีแผ่นตัวนี้มันช่วยได้เยอะเลยนะเออซื้อมาใช้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ทำแบบนี้เนาะมันง่ายมันง่ายดีมันมันไม่เลอะหม้อของเราอ่ะเออเวลาล้างก็ล้างง่ายๆไม่สกปรกอะค่ะจัดเรียงให้ดีๆนะคะเพื่อนๆจัดเรียงให้สวยงามเสร็จแล้ววัลภาก็จะนำไปอบนะคะแต่ว่าวัลภาจะอบอยู่ที่ความร้อนหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะเพื่อนๆค่ะเออเนี่ยเห็นไหม อบอยู่ที่สามสิบนาทีเลยนะกว่าจะออกมาเป็นแบบนี้เห็นไหมน่ากินเลยอะออกมามันจะแห้งๆมันไม่เละๆอะกินแล้วอร่อยเลยขอบคุณเพื่อนที่รับชมคลิปจ้า สบู่ที่บ้านเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเยอะจนเหลือที่จะใช้เลยแต่ว่าน้ำยาล้างมือไม่มีทีเนี้ยวัลภาก็เลยจะทำน้ำยาไว้ล้างมือนะคะแบบ แบบสูตรของวัลภาเลยค่ะเพื่อนๆค่ะทำง่ายๆนะคะเพียงใช้สบู่ที่อยู่ที่บ้านเรานี่แหละค่ะชอบสีไหนก็ใช้สีนั้นค่ะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าวัลภามีสบู่หลายสีเนาะเออสบู่ส้มสบู่แบบเนี่ยสบู่ยี่ห้อนี้เนาะไม่อยากจะบอกเนาะให้ดูเอาเนาะแต่หอมมาก ยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อดั้งเดิมเลยนะเพื่อนๆเนาะเราก็หั่นซอยให้ละเอียดนะคะเป็นลูกเต๋าเล็กๆนะคะซอยให้ละเอียดเห็นไหมสีจะออกมาแบบอยากได้สีไหนก็จัดตามสีนั้นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วก็จะมีน้ำเกลือเนาะน้ำเกลือนี่ก็ล้างจมูกก็ได้อะไรก็ได้มันจะทำความสะอาดได้ดีมากเลยเนาะฆ่าเชื้อฆ่าอะไรได้เนาะน้ำเกลือตัวนี้ทุกคนจะรู้เนาะหลังจากที่หั่นเสร็จสับเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็เอาตัวนี้เลยขวดปั๊มเนี่ยค่ะมากรอกใส่นะคะกรอกรวมกันไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะกรอกรวมกันไปเลยขวดปั๊มนี่ก็เป็นขวดที่เหลือใช้เหมือนกันวัลภาก็ไม่ทิ้งนะคะเก็บไว้ใช้งานแบบนี้แหละเวลาที่เราจะอยากจะ แปรรูปอะไรที่มันแบบใช้งานในครัวเรือนของเรานี่ค่ะเพื่อนๆค่ะหลังจากนั้นก็เทน้ำเกลือนี้ลงไปผสมกันเลยนะคะไปผสมลงไปในขวดนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะทำตามที่วรภาพาทำนี่แหละค่ะนี่แหละเราก็จะได้น้ำยาล้างมือแบบสะอาดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามวัลภาจะได้นำสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะประหยัดไปเลยไม่ต้องซื้อเลยจ้าน้ำยาล้างมือได้แล้ว ฮัลโหล มื้อนี้ได้ยำขนมจีนมาจากตลาดจ้าเพื่อนๆจ้า วรภาก็เลยอยากมาอวดซุมเจ้าว่ามันเป็นตากินขนาดใดเพราะว่าหยังจัดได้เครื่องได้ครบมากๆเลยเจ้าเห็นบ่ซุมหมู่เจ้า เจ้าเบิ่งดูนี่เป็นตาแซ่บบ่มีกุ้งนำแล้วก็มีไส้กรอกมีไข่นำได้เพิ่มโปรตีนให้ร่างกายนำซุมเจ้าเอ้ยข่อยเป็นคนที่มักกินอ่าเมนูเส้นมากๆเลยเส้นอิหยังก็อย่าขอให้เป็นเส้นแบบนี้ซุมเจ้ามื้อนี้ข่อยบ่มีผักเดะเออบ่มีผักข่อยสิกินจั่งซี้ล่ะเพราะว่าหยังข่อยมักกินแบบนี้อะอืมยกโป้เลยเพราะว่าน้ำน้ำที่เขาเฮ็ดมาผสมมานี่เข้มข้นมากๆเลยเพื่อนๆค่ะเพียงแต่ว่าข่อยมาฮอดแล้วข่อยเทราดแม่นบ่อืมราดแล้วก็กินได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะมาเฮ็ดแซ่บเฮ็ดนัวปานนี้เจ้าประจำข่อยเบิ่งดูเบิ่งเส้นดูนี่อืมข่อยจะกินอวดซุมหมู่เจ้าอวดซุมหมู่เจ้าแซ่บๆเลยนะจ๊ะเอออืมอืมฟินเวลาได้กินอิหยังที่มันถูกใจเราซุมหมู่เจ้าว่าบ่มันแซ่บเนาะอืมเบิ่งกุ้งตัวใหญ่ๆข่อยใส่มือเลยเดะอืมแหมอวดความเนื้อของกุ้งอืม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 วางตรงนี้ล่ะอืมกินผู้เดียวดอกบ่เป็นหยังเพราะว่าเป็นคนจั่งซี้ล่ะกินไปเว้าไปเนาะซุมเจ้าเนาะเพราะว่าข้อยบ่ได้ตัดต่อคลิปเด้อข่อยรวดเดียวไปเลยเด้อซุมเจ้าอืมแซ่บเอาคักๆซะเถาะอืออืมอืมอืมกินปลาร้าขึ้นมาตำดังตึงซุมเจ้าแซ่บอีหลีมาแค่นี้ล่ะขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปข่อยบ๊ายบาย
ละแม่นว่าคุณนายคันนี้ละเจ้าเขาว่าหมอลำ
ชีวิตก็แม่นม่วนคัก เฮาสิไปซีเรียสอีหยังการเป็นแม่บ้านนะการทำงานเป็นเพื่อนเอ้ยม่วนไปในแต่ละมื้อม่วนไปกับข่อยนี่ซ้อมบ่เจ้ามื้อนี้แดดดีคักแน่ข่อยสิพาซ้อมบ่เจ้าไปตากผ้าตากแพรไปแล้วแล้วก็ไปอ่อยผู้บ่าวหน้าบ้านจ้า
นี่ละเจ้าเขาว่าหมอลำบ่แม่นหมอไปรับเฮ็ดนาเฮ็ดไห้ ร่างกายใหญ่สะอาดเศร้า ยังกะลีหกโมงบาน ทวน จากกรุงไล่หมอผู้ใส่หน่อยกะโกยมาตาอยู่แต่ตรงสินแก้มวินวินละหอมอินยามดม ผู้ใส่ซึมละผู้ใส่เสียแบบหน่อยดอกแดงเอวผิวปานมามันบ่ภาษาหาเฮ็ดนารีเมื่อบ่พี่เมื่อน้ำน้องบ่เมื่อเป็นเคยอีพอดังบ้านของนางเจ้าสิเอาจากทางกินแกงกับคนแจวหัวโลนเขาเจ้าห้วยเกลือซุปบักเขือกับผักขี้ห่าวหัวบักผ้าแกใส่หอยแข้งพ่อแต่ห่อน้ำแรงไม่กินเรียกเอ็ดไข่พี่ชายเอ่ยนางสีหามาให้สอดำสาวแดงหามาให้เจ้าแทงอ่อนดียงยงปอกลงตรงกากบตำกล้วยไปหากินบักเดือยกับเอ็ดบอกตับเจ้าสิเอาจากหาบจับปุงจับอ้อยสดบากุ้งขี่ปอยละไปลอยลำตื่นไปรักคนเดินนี่ละเซินนี่ละเซินก่อนลำเคยละเบตะเล็ดเฮ็ดลาบก่อนหน้าปาบหมอลำผู้ใส่เฮ็ดจะในบ่ตายละผู้ใส่ผู้สอน